สวยงามมากครับ
ตอนนี้กำลังหลงกำลังหลง
โอ้โห โอ้ยวินโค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 
ตักเร็วตักเร็วตักเร็ว กินคอเร็วเร็วตักเร็ว
อย่าช่วยใจ
โอ้ยยังไง
สวยงามมากครับ
โอ้โห ระวังระวังระวังตาเพชรถอยเลยถอยเลยระวังตาเพชรท่านตั้ง
โอ้กับไปได้อย่าช่วยมันบัด สวยงามมากครับ
ยอด
กูยังเพิ่งปิด
ทำไมไม่มาก่อนหน้านี้วะ
ไม่ได้เลยบัตรตายเลยเด้เอาละเก็ตมือเที่ยงกันไหม ไม่งั้นเพิ่งปิดนะ อัดไปเรื่อยๆเก็ตวันเอวเที่ยง ก็มี ตัวนี้เนี่ยแต่ขึ้นตรงนู้นเดียว
เหนื่อยไหมครับพี่ชัย
แค่ได้แค่ข้อมือ
ใช้ประมาณ4 กิโลกว่านะครับ
เอาออกเลยเดี๋ยว
เป็นเหยื่อปลอมที่ทำเองจาก handmade นะครับ
ยังมีเจือเลยยัน
มีชื่อติดๆนะครับ สุดยอดมาก ขอถ่ายรูปหน่อยครับ สุดยอดครับอันนี้เกาะที่ไหนครับเนี่ย ที่นี่เกาะห้องนะครับ
โกงกับโกง
อ๋อขอบคุณครับ